ตั้งแต่ใช้นะคะน้ำหอมพลังงานหินมงคลกับกระเป๋านะคะโกยทรัพย์ของเรานะคะโกยจริงๆโกยจังๆนะคะสินค้าของเราเข้ามาดูใกล้ๆค่ะนะคะเข้ามาดูข้างในด้วยนะคะ เข้าดูข้างในนะคะทั้งคันนี้นะคะส่งต่างประเทศนะคะบอกเลยว่าสินค้าเราขายดีขายหมดนะคะน้ำหอมพลังงานหินมงคลอยากยอดเข้าเป้าแตกนะคะใช้สีเหลืองสีฟ้าสีแดงนะคะบอกเลยว่าปังหนักมากเฮงหนักมากรวยหนักมากใส่กระเป๋าโกยทรัพย์โกยเงินโกยทองค่ะรับกำไรจุกๆค่ะให้อยากมีรายได้หลักล้านแบบนี้นะคะขายดีขายหมดผลิตแทบไม่ทันแบบนี้นะคะมาขายของออนไลน์กับระบบ TSW รวยงงในดงเงินกับครูสิตานะคะรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตาคุณซื้อสินค้า1ชิ้นคุณได้รับเงิน1 ล้านบาทเลยนะคะไม่รวยชาตินี้จะไปรวยชาติไหนคะกับ TSW ค่ะ เอาละจ้าให้รูปก่อนเด้อนี่ค่ะ ออเดอร์ปังๆค่ะ รัวๆค่ะส่งพม่านะคะ